นายธันวาไกรฤกษ์ว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตสวนหลวงและรองโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าค่าแรง 400 600 800 1,000 บาท เงินเดือน 15,000 18,000 20,000 25,000 บาท พักหนี้ 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี เรียนฟรีม.ต้นม.ปลาย ปริญญาตรี ปริญญาเอก ในฐานะประชาชนอะไรที่มากกว่ามันก็ดีหมดเลยครับโดยไม่สนว่าพรรคไหนจะเป็นคนทำ ขอแค่ทำได้จริง แบบไม่กระทบกับโครงสร้างเศรษฐกิจ และไม่เป็นภาระต่องบประมาณเกินไป วันนี้ยอมรับว่าเบื่อที่เห็นคนออกมาเถียงกันเรื่องค่าแรง 600 โดยเฉพาะพวกนักการเมืองที่ดิสเครดิตกันไปมาเพียงเพื่อหาซีนให้ตัวเองดูดี ดูเก่ง ดูสุจริต ทั้งที่สันดานก็พอๆกัน คือพอได้เป็นก็โกงพอกัน ประชาชนอย่างเราก็อย่าโฟกัสผิดจุด อย่าเข้าใจผิดว่าใครให้มากคือดี คือจริงใจเพราะที่ขึ้นให้แจกให้ไม่ใช่เงินเขาสักบาท ควรจะต้องดูผลกระทบในภาพรวมเป็นหลักว่าบวกหรือลบ ว่ามันเป็นนโยบายลูบหน้าปาดจมูก ขายผ้าเอาหน้ารอด วัวหายล้อมคอก หรือเป็นนโยบายที่ส่งเสริมให้คนยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ มีคุณภาพและประสิทธิภาพเหมือนประชากรสิงคโปร์ ผมอยากเห็นพรรคที่เสนอเรื่องการพัฒนาคน แก้ไขค่านิยมผิดๆของสังคม สร้างความสามัคคีให้กับคนในชาติ และสร้างความสามารถในการพึ่งพาตัวเอง ท่ามกลางความขัดแย้งของนานาประเทศผมอยากเห็นผู้นำที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม มีวิสัยทัศน์ มีเจตจำนงเพื่อส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง ปราศจากทิฐิอัตตา ซึ่งปัจจุบันยังนึกหน้าใครไม่ออก ที่พอนึกออกก็โอกาสริบหรี่ สรุปเบื่อภาวะทางการเมืองแบบนี้ครับ มันช่างดูโฮปเลสจริงๆ